ำอะไรบ้างวันนี้เราก็จะไปซื้อต้นไม้และลูกแมค่ค้าขายต้นไม้ทำอะไรบ้างก็ไม่ทำอะไรคะ่ะอยู่แต่บนรถนะคะอยู่ใช้ชีวิตกินนอนอะไรอยู่บนรถหมดเลยถ้าเราไปซื้อต้นไม้ถ้าฝนตกก็จะออกไปไม่ได้ก็จะให้พ่อบ้านออกไปนะคะไปเลือกไปหองเราก็อยู่ในรถกันนะคะก็หลับก็อยู่บนโอ อย่างนี้เป็นเวลาตั้งแต่ตั้งแต่คลอดออกมาเลยนะคะได้ประมาณเดือน2เดือนก็เดินสายซื้อต้นไม้กันไม่ได้ไม่ได้ไไดลืมเอาง่ายๆว่าเป็นรูปไม่ค้าขายต้นไม้ค่ะโต,โนโโตนโบนรถเลยบนรถกระบะเนี่ยคะ่ะกินนอนอยู่บนรถครบรถเลยคะ่ะ ที่ของ15อง15ก็จะเป็นตลาดต้นไม้ใหญ่ตลาดหนึ่งนะคะเป็นพวกไม้ดอกไม้ดับไม้ถุ่งเล็กๆไม้จัดสวนได้ๆมาซื้อได้นะคะครบวงจรเลยอันนี้ฝนตกลงต้นไม้เส้นพอดีนะคะเกือบไม่ทนันฝนก็ตกเปียกนิดหน่อยก็กำลังเก็บแสลมพอดีก็ทันอยู่